สารพัด Channel สารพัดภาษาไทย Channel ภาษาอังกฤษ
อร่อยที่สุดในย่านนี้เลยค่ะ
อร่อยที่สุดในย่านนี้บอกยังไงว่าได้ว่าได้ว่าได้
สามสิบบาท
Okay. Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับสารพัด Channel นะครับผมวันนี้นะครับสารพัด Channel ถูกแล้วอร่อยนะครับจะพาท่านผู้ชมมาชิม ร้านข้างถนนนี่แหละครับผมถูกแล้วอร่อยครับสมคำล่ำลือนะครับ ยายผมเอาเนื้อเนื้อยังบ่ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ครับ เอามาเอากินนี่แหละครับ ขายกับเขาวพ่ออยู่ได้บ่ยาย พ่ออยู่ได้เนาะ เออ ครับผมพี่น้องครับนี่แหละครับมาซอยๆกันครับมาอุดหนุนครับผ่านไปผ่านมากอะคนบ้านเฮานี่แหละครับมาหาอยู่หากินในกรุงเทพครับผม ยโสธรครับผมกับเขายโสธรครับ ยามเช้าเปิดยังโมงก็
เช้าเปิดสี่โมง สี่โมงเช้า
ฮอดบ่ายสองบ่ายสามยายจะไปเฮ็ดจะไปขายใส่ต่อยาย
อ๋อโรงงานเคซีข้างหน้า
อ๋อไอ้ฟังพุ่นล่วงพุ่น
เออสี่โมงแรง
อ๋อสี่โมงแรง
ผมก็กินไปน้ำบ่ไปน้ำครับมันแซ่บครับนัวครับผมย่าง
นี่แหละครับ ร้านป้าสีครับผมซอยกวนอิมเขตหนองแขม
ร้านข้าวแกงป้าสีมีก้อยมีลาบมีต้มครับผมร้อยเมนูครับ ลาบยโสธรครับพี่น้องครับผ่านไปผ่านมากะ มาแวะได้เลยครับผมแซ่บแซ่บ
ให้ผมซิมพ่อ
อมเมื่ออร่อยครับ
ครับ
นูเด็ดอยู่นี่คืออหย่างเนี่ย คือว่าลูกค้ามานี่ต้องสั่ง
ลูกค้ามาต้องสั่งก็เป็นหมูทอดค่ะหมูทอดแล้วก็
หมูทอดครับผม
ลาบ แม่นหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวค่ะ
หมู อืมครับก็เจ้
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะร้านนี้
ครับผมกินประจำแม่นว่า
แม่นค่ะ
ถือพร้อม
อร่อยที่สุดในย่านนี้เลยค่ะ
อร่อยที่สุดในย่านนี้นะครับซอยกวนอิม
มาย่านนี้ต้อง
เขตหนองแขมนะครับ
มาย่านนี้ต้องมาร้านนี้ค่ะ
ครับผม แกงถุงละยี่สิบบาทครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เบิดทุกมื้อครับผมกับข้าวแซ่บเนาะ
นี่เจ้าของร้านครับ นี่แม่ครัว
ยายสวัสดีครับผม ขายดีป่ะเจ้า ลูกค้าหลายขนาด
ตามตามน้ำกับท่าน
ผมตำตำน้ำกับท่าน
อ่าตามเองกับน้องนั่น
เราขายมาจากปีแล้วไอ้
ขายมากแต่ผมเป็นไรครับ
โอ้มากินตั้งแต่น้อยๆจนใหญ่แล้ว
ประมาณสิบ ปีครับผม
จนเฒ่าแล้ว
ครับผม
<laughs>
สามสิบกว่าปีครับ
โอ
แต่ก่อนอยู่
้
อยู่สามแยก
อ๋อแต่ก่อนอยู่สามแยก
ครับผม
ท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้ว นะครับ ผ่านไปผ่านมาอุดหนุนข้าวแกงร้อยเมนูป้าใสได้เลยนะครับ ถูกแล้วอร่อยสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชิม นะครับ ก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ